สามรอบสนามนะครับ
ผู้ใหญ่นาผู้ใหญ่นบนะครับ 180,000 บาทนะฮะใครชนะกินหมดกองนะครับผม
พี่ดอนไม่เป็นไรพี่ดอนไม่ต้องโค้ชช็อปไม่ต้อง สบายแล้วละโตทั้ง
ตัวตัวเลยครับ
เห็นหรอกครับ เดี๋ยวผมจะเดินผ่านจากฝั่งนี้ชี้หน้าไปผมเดินฝั่งนี้ปั๊บผมสะบัดปั๊บออกได้เลยนะฮะ อย่าออกก่อนนะครับก่อนที่ธงจะสะบัดนะฮะ พร้อมไหมครับ
มาแล้วครับ
เอาแล้วผู้ใหญ่นบได้กำลังใจผู้ใหญ่นบได้นำครับผู้ใหญ่นั่งไล่เข้าไป เอาแล้ว
สวนะครับสว
เสียเปรียบแล้วตอนนี้ผู้ใหญ่นะเสียเปรียบ
เดิมพัน180,000นะครับ
เข้ามาโอ้โหจับไหนแล้วตอนนี้ต้องจับไหนแล้วครับ
กองเชียร์เยอะนะครับกองเชียร์เยอะ
ทางไหนก็ไปติดทางไหนก็ไปติด เอาแล้วผู้ใหญ่นบได้ขึ้นอีกทีผู้ใหญ่นบได้ขึ้นอีกทีตรงนี้ต้องเปิดนะ
โอเค เอาไว้เอาไว้
โอ้โหเชื่อไหมได้เสียครับฝีมือพอกันครับพอกันฮะ พอกัน เอาแล้วผู้ใหญ่
ชุดเต็มกับชุดไม่เต็มเอา
โอ้โหต้องไม่ทันโอ้โหไม่ทันครับยังไล่ไป
ครับ ทางตรงเสื้อขาวจะได้เปรียบนะครับเสื้อขาวเดิน เสื้อขาวเชิงดีกว่านะฮะ ครับ
ดู
เชิงดีกว่านะครับ
ตรงนี้เปิดครับ
ครับโค้งเสื้อเขียวจะเล่นนะครับ อ้าวปิดครับปิด เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว180,000 180,000เฮ้ย เอาเลยเว้ย อีกสองรอบอีกสองรอบ
ผู้ใหญ่นบเสียเปรียบแล้วตอนนี้
ลูกบ้านของแต่ละผู้ใหญ่เชียร์กันนะครับ เอาทิ้งแล้ว
ผู้ใหญ่นบเสียเปรียบอยู่ในรอบที่สองครับเอาแล้วผู้ใหญ่นบทำไงครับทีนี้
ทิ้งแล้ว ทิ้งแล้วทิ้งแล้ว
ได้จังหวะดีด้วย
อย่าพลาดนะครับอย่าพลาดนะครับ อย่าพลาดนะครับ
แล้ว
ยังเหลืออีกสองรอบนะครับ
ผู้ใหญ่นบต้องรีบครับโดนทิ้งห่างไปแล้วนะครับ
ทิ้งแล้วเริ่มทิ้งแล้ว
เหลือเวลาอีกรอบครึ่ง รอบกว่า เอาแล้วผู้ใหญ่นบเสียเปรียบต่อไปนี้เซียนว่าไงครับเซียนว่าไงฮะ น่ามองเนี่ย
ไปยาวเลยทีนี้
ไหม
ตอนแรกก็สูสีหรอก
10 ตัวครับ ไปได้ ใจเย็นใจเย็น มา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 
เสียเปรียบเยอะเลยนะเหลืออีกหนึ่งรอบนะครับ เหลืออีกหนึ่งรอบเหลืออีกหนึ่งรอบ
เอาอีกรอบก็โอ้ย
ต้องเบียดต้องเบียดหน่อยนะต้องเบียดหน่อยนะครับ
ใจเย็นไม่ต้องแงมองหลัง
เร็วและยกลึกครับ
เอาก่อนยายกูกูจะเชียร์ก่อน กูจะกินงูอ่ะอยากกินงู
ไกลด้วย
ใจเย็นใจเย็นประคองให้ดีลูก
ด้วย
เออ
เสื้อขาวไม่เปิดนะครับ
ไม่เสียแบบนี้จริงเลย ใหญ่นั่งขี่ไม่เสียด้วยวันนี้
ทำไม่ดีทำไม่ดีทำไม่ดี
อ้าวอ้าว
ผู้ใหญ่นก
จะไงไประบาดเสียผู้ใหญ่
ยังมีเวลายังมี
นะครับรอบสุดท้ายนะครับเนี่ย
ยังมีเวลาพอครับผู้ใหญ่นกครับ
ต้องตามนะครับเริ่ม น่าจะใกล้แล้ว
เวลายังมีเวลายังเหลือครับรีบครับต้อง
เนี่ยมันจะโค้งสุดท้ายนี่แหละ เหล็กสองโค้ง ทันแล้วทัน เหล็กสองโค้งไว้ทันเว้ย สองโค้งเว้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยสองโค้ง ทันเร็ว เร็ว เร็ว เร็ว